แม่ฮักเสียบีเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง มากินพี่ร่วมกันพี่
มาแม่
จากบอกเขามากกับบอกเขามา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวขอบคุณนั่นแม่ฮักเสียบีเด้อนี่หอดแม่ฮักเนาะหาแดกดากเอ้อกูล่ำมาแปดปีก็บ่มี
มีน้ำแหน่หาว่ากันเด้
หอมเลยหักเจ้
มาแม่
ไปหวังมาสามสิบปีเรามีแต่เมียหักบ่มีแม่หัก
พอพี่อามาแม่
โอ้ย
ฮะยิ้มยัง
เท่มาสวยนะยายดูจักจีบเหรอฮะเด็กดังอ่ะ
ตำ ตำบักทั่วกระเซ็งมันเหรอ
คือมาแตะเหิงบุ
จักสื่อก่อนเขาที่สอดโอ้
อืม
จะไปทางเขาเหรอไม่กินนะ
อืม
ตัวยางมาหอด
อืมเพื่อนข้าจะมากินข้าวแล้ว
โอ้ยมันอยู่ใส่
หืม
ผู้ใดเหาะน่ะ
อืม
เดี๋ยวมึงโทรหามันมึงดู
เดี๋ยวโทรมึงดู
มันจะหลับบ่เอาฮัลโหลอยู่ไหนอยู่ไหน
พุ่นน่ะ
ฮะ
จุกกูพุ่นน่ะ
เดี๋ยวกูหาแดกดากหามึงหยังอยู่ไหนเออยางมากินเขาเนี่ยหนารถพ่อก้านเนี่ยบ่เอิ้นลูกที่เอิ้นไหมเอิ้นบ่
มามันก็กัดเลย
กลับบางทีอ่ะคุยสิแส
ไม่ได้หลับป่าแซ่บแซ่บ
หืม
ให้มันมาก่อนคอยสิแสมัน
หลับป่าแซ่บแซ่บ
แต่ส่วนรอบหนึ่งรอบสองบ่มารอบสามบ่มาแล้วซาด
หลับป่าแซ่บแซ่บ
ไปมาจับมันเข้ามากันนะมันในร้านยัง
ลาบปลาดุกผงสิ
อืม
ปลาดุกมูนปลาดุกบ่อ
แซ่บอยู่ ให้สูตรนี้แซ่บเว้ย
บัดนี้เขา เหลือสากไอ้แม่นี่มันมาต้องแรง
โอ้กระทายสิ่งเอาด้วยอันน่ะแม่นบ่เกี่ยวแม่นลองอย่างเดียว
อืม
แม่นบ่ได้เล่น
แม่มาเรียน เอ็ม วี ติ
อ๋อ
มันก็ต้องมีสิ่งเขา เอ็ม วี ไหม
ก็ก็ซิงไงแต่ไม่ได้เล่น เอ็ม วี ซิงร้องอย่างเดียว
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเด้อ
นี่ยังมี
ลาบหมู
ลาบหมู อู้ข้าวเหนียวดีเนาะติดมือตับๆเลยมา
โอ้ หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ยัง
จอดรถใส่กันติดเครื่อง
รถ รถเก๋งผู้ใดคันน้อยๆเขาก็มีลมมียิงนะคน
รถเสื้อ
น้องโซเฟียตัวนั้น อืมแก่น้ำเขาได้บัดนี้
เขาก็ซื้อน้ำมันเนาะ
อ๋ออ๋อ
มากินข้าว
น้ำมาเนี่ยน้องเขา
กินน่ะ
ตอนนี้ลงมามึง
อย่าอย่ากูหูตุกติกหยังกัน
พ่อพี่
จะมาใส่
พอบีไปพอบีเอาข้าวมาให้กินแม่แม่ฮักมาก
โอ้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 ยมันนี่เนาะ เดี๋ยวขอซื้อใบหยก
ก่อนมึงสิกินไปหาหน้ามาพอกินก่อนนะ
ไปซื้อใส่ล่ะ
เจกุ้งไปซื้อเจกุ้งไป ซื้อมาจากสี่ขวดเอาเงินไป
เอาตะกล่องไหม เด้พอครับตะกล่องไหมพอ
ใช่หลังเงินเธอ
คือจังหูว่าพอได้ค่าตังกองไหม
เป็นลูกเฟส
โอ้เงินเป็นแถมมาไล่มาขึ้นนะ
การลงทุนย่อมมีการเสี่ยง
โอ้ ซื้อมาหกขวดแล้ว
ได้เลยล่ะ
ข้างรถ แล้วก็
กาแฟไปเลย
โตตัวอยู่ไหม
เจ้าตัวซื้อมา
ก่อนไปซื้อกาแฟมา
ของแท้ของเก่าละ
ของผมแปมบ่
บ่
เออเออเออแม่
ว่าไอ้น่ะเล่
แป้นครับจ
บ่แม่นแอดมินเขา
ำเบี้ยเกียร์
แอดมินเขา
อืม คือขังเนาะจะได้ไหม พอแม่มึงด้วยแอดมินเขา
แอดมินเขา
คือว่าจะดู มันน่าคือว่าจะได้
ให้มึงรู้เจ้า
ไปว่าเป็ด
เดี๋ยวมึงเนาะ
ไม่ตัวแค่คือมาพูดมาให้ผู้เปิด
จ้ะ
เออว่าบาป
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ วันนี้ ขอให้มีแหงมีแหงเฮงเฮงปังปัง แอดมินมาแล้ว
เอาน้ำมาอม
ยกเก็บไปเลยเฮา
ไปแล้ว
จบ
จับจับ
มากินข้าวโอ้แอดมินมาแล้ว
ลูกไม่กินเอา
ข้าวไม่กินข้าวมาก
มาแล้ว
จะเมื่อยเนาะแอดมินเนาะ จะเมื่อยเว้ย
งานกินข้าวจ้า
ให้ตอบกันลูก
เป็นจะจอยดอกแอดมินแต่ละคน เหตุงานโหมคักทุกมือ
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฮะ
รถมอเตอร์ไซค์ใครมันขี่ไปได้ไหม
ไม่ได้เราไม่กุญแจ
บ่มีเขา บ่มีบ่ บ่ไปดอกมันไกลเพราะถ้าถ้าหนางานนี่มี แต่จะไปถอมันแดด
สีด
สีดำ
เบิ้งรถเฮาเบิ้งท้ายรถเบิ้งระบ่นะ
บ่มี
เจ้าเก็บลงมานะ
กินหมดแล้ว
ดูผ่านแดดเลยดูดาวเจอ
แล้วยัง
ำมันมาแจอะไรบอก
หน้างาน
มามาเด้อพอมากินข้าว
อารมณ์ก็แห้งแห้ง
พ่อจ๋า
พ่อจ๋าขอโทษค่ะ
เอาเลยจ้า ขอบคุณขึ้นมาครับ